สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆ มาเก็บอะไรลูก Mustikka เออ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เก็บมือนะ อร่อยไหมครับ สดๆ เลยครับ จากป่านะครับ วันนี้พาเด็กๆ มา Anna ลูก Anna olla siinä. วันนี้พาเด็กๆ มาเก็บอะไรลูก อารอนเก็บ อุ้ย อารอนเก่งจังเลยลูก เก็บ mustikka ถือลูก ถือดีๆ
Osaatko laskea, montako tässä on?
Aika monta. สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรลูก วันนี้ นี่ไงลูก นี่ไง Veni Veni tässä. อ่ะลูก อ่ะ อ้ำ อ้ำ อันนี้อ้ำ อารอน เอาให้น้องหน่อยลูก วันนี้พาเด็กๆ มาเก็บ mustikka ที่ป่า เก็บมือ อย่าคว่ำนะลูกนะ Älä kaada sitä.
Ole hyvä. Lopeta.
อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ นี่ นี่ Laatikko มาเก็บผลไม้กัน เก็บบูลเบอรรี่ เก็บมือมันปีนี้ ลูกใหญ่มาก เยอะมาก มาเก็บมือ ให้เด็กๆ กินสดๆ เลย เด็กๆ ก็ชอบมาป่า อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ เอาใส่
Onpa sulla sotkuiset kädet.
ลูกบอกว่า <laughs> สกปรกเหรอลูก ไม่สกปรกเหรอลูก มันล้างออก ป่าใกล้บ้านค่ะ ป่าสน โอ้ เบนนี่เป็นอะไรครับ เบนนี่ bye bye สิ เบนนี่ นี่นี่ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวแม่เก็บก่อน แม่เก็บ เก็บตรงไหนนะ เก็บตรงไหนนะ ตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าลูกมันดกแล้วก็ดำ มือเป็นสีม่วงเลยค่ะ อะไรลูก เด็กๆ พี่อรันก็เก็บ No niin. Tuupa tänne ละ ตัว äiti laittaa sinne. โอ้โห เวนี่ระวัง เด็กๆ ชอบ อากาศดีมากเลยค่ะ แดดออก เมื่อวานนี้ฝนตก อีก 2-3 วันทางนี้ก็เห็ดคงออกแล้วค่ะ ทางเหนือของฟินแลนด์ ต้นไม้ป่าแถวนี้มันมีเจ้าของเขาก็รักษาสะอาดเรียบร้อย เด็กๆ เดินตรงนี้ก็เป็นที่คนออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย มีผลไม้ป่าตรงนี้ออกก็มีคนมาเก็บเยอะ เก็บเห็ด เก็บผลไม้ป่า บลูเบอร์รี่ Cowberry ไหนให้แม่ให้ดูสิลูก อารอนเก็บใช่ไหม
Täällä puolukoita.
อันนี้ภาษาฟินเรียกว่าอะไร Mikä se on?
Puolukka.
Puolukka อันสีม่วงๆอันนี้อะไรสีนี้ อันนี้อะไร
Mustikka.
Mustikka.
Joten
บลูเบอร์รี่
mustikka ja puolukka soset.
โอ้ Se on käpy ลูก käpy.
Heitä niille oravalle, kun näkyy orava.
จะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ
Äiti, yksi juttu.
บรรยากาศเอาบรรยากาศมาฝาก
Otti koulut särki, se heitti niille kaloja.
นี่สวัสดีครับกัน บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Äiti, tiedätkö mitä? Roope parantunut.
บ๊ายบายกันลูก สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Äiti, tiedätkö mitä?